สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมมีเครื่องเป็นตัว Surface Pro 7 นะครับ มาในอาการเปิดขึ้นหน้าโลโก้นะครับ แล้วก็สักพักก็จะตัดดับไปนะครับ เป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะกดเปิดกี่ครั้งนะครับ หรือว่าจะ เสียบสายชาร์จค้างไว้นะครับ ก็ ยังเปิด ไม่ถึงหน้าตัว Windows นะครับ อาการนี้เป็นอาการที่ ชุดคำสั่งในตัว HM เนี่ยหรือลายไฟที่เกี่ยวกับในเรื่องของตัวระบบ HM เนี่ยมัน มีปัญหาอยู่นะครับทำให้ มันไม่สามารถบูตตัว CPU นะครับได้นะครับ แต่ว่าสัญญาณภาพเนี่ยมันก็จะ ยังมีอยู่นะครับ แต่ว่า หลังจากที่ CPU จะออนแล้วหรือ ชุดที่เป็นชุดกราฟิกครับ จะใช้งานไม่ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู จุดที่ผมทำการแก้ไขไปนะครับ อันนี้จะเป็น board view นะครับของตัวเมนบอร์ด Surface Pro 7 ตัวนี้นะครับ ตัว CPU เนี่ยก็จะเป็นตัว CPU Gen 10 นะครับอันนี้ จุดที่ผมทำการ ซ่อมไปนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ U3801 นะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดไฟที่ ควบคุมในของชุดไฟ PCH นะครับ หรือว่าตัว HM นั่นเองนะครับ ก็จะมีไฟ 1.8 นะครับ เข้ามาเลี้ยง ตัว IC ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ผลิตไฟ 1 โวลต์นะครับ ที่เข้าไปเลี้ยงตัว HM นะครับ ไฟชุดนี้เนี่ยมันออกมาไม่เต็มนะครับทำให้ ตัว ซอฟต์แวร์นะครับ หรือว่าตัวการ์ดจอเนี่ยมันแสดงผลไม่ได้นะครับ ส่งผลให้ ไม่สามารถบูตตัว Windows ได้นะครับ หรือว่าหน้าตา ตัว User Login ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ข้างๆกับตัว BIOS นะครับ หรือว่า USB ROM นะครับ อยู่ ตัว USB ROM ก็จะเป็นตัว U2102 นะครับ ตรงทางด้านนี้นะครับ อันนี้ผมก็ทำการ warm ตัวชิปนะครับ U3801 นะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับ ให้ ระบบไฟเนี่ยกลับมา ทำงานตามปกตินะครับ ขั้นตอนในการทำก็ต้องทำการแกะตัวหน้าจอนะครับ หน้าจอ LCD ตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็ แกะตัวเมนบอร์ดนะครับ แยกบอร์ดกับตัว แบตเตอรี่นะครับ ออกจากกันนะครับ เพื่อที่จะเป็นการตัดระบบไฟนะครับ เราก็จะทำการซ่อมในส่วนของตัว U3801 นะครับ ที่ให้ได้รับชมไปเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test สภาพเครื่องกันโดยคร่าวๆนะครับ อันนี้ผมก็ ลองดูในเรื่องของตัว touch screen นะครับ touch screen ก็ยัง ใช้งานได้นะครับ ตามปกติเลยนะครับ ข้อมูลทุกอย่างนะครับ อยู่เหมือนเดิมเลย
โอเค
นี้นะครับ ระบบอื่นๆนะครับ ก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับ แบตเตอรี่ตอนนี้ผมชาร์จอยู่ที่ 91% นะครับ ถ้าถอดแล้วก็ เครื่องยังไม่ดับนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง shutdown นะครับ ปิดเครื่องแล้วลองเปิดใหม่นะครับ เดี๋ยวรอเครื่องดับสนิทแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ ลองกดเปิดเครื่องหนึ่งครั้งนะครับ เนี่ยก่อนหน้านี้ก็จะขึ้นแค่หน้าโลโก้แบบนี้แล้วก็ตัดดับไปนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มี หลอดหมุนนะครับ แล้วก็ขึ้นหน้า user มาแล้วนะครับ ไม่อย่าลืมตัดสต็อก
ตัดแล้ว
โอเค
ตัดยังไม่ออกแล้ว เสียบไฟกับจอเลย
แบตเตอรี่ เอาไป
เปิดเอาไปสองก้อน
โอเค ก็ยังเปิดใช้งานได้นะครับ ปกติเลยครับ หลังจากนี้ผมก็จะนำเครื่อง ส่งคืนให้กับลูกค้านะครับ โอเค ก่อนจากกันไปนะครับ ช่างเป้ขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ร้านจะมีทั้งหมด 7 สาขานะครับ สามารถไปดู location บนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ก็สามารถทัก สอบถามอาการราคานะครับ ใน LINE ของทางร้าน Smile IT Service ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนครับผมไปเจอกันใหม่ไลฟ์สดหน้าครับ สวัสดีครับ